ว้าว
Long head ไดโนเสาร์คอยาวไปแล้ว
นี่คือไดโนเสาร์คอยาวทุกคน ดูสิมีอะไรมั่ง นี่คือเจ้าม้า pony
Pony and dog.
And dog.
Let's go. Wow. Wow. Let's go. Dog.
Wow, a dog.
Let's go. Big elephant.
Elephant.
Big elephants. Let's go. Godzilla.
โอ้
Godzilla.
ไดโนเสาร์ ก็ไดโนเสาร์ ดูที่ ย่ายังกับก็อดซิลล่าทุกคน อ๋อ โอเค
คิงคองยักษ์
ว้าวคิงคอง
ยักษ์
ว้าว ปะทะกับเจ้า
ก็อดซิลล่า
ไดโนเสาร์ก็อดซิลล่า โอ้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  โอ้ ว้าว
Elephant.
Elephant ก็มา
Let's go.
โอ้มันมาแล้ว อย่าโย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  ไปไปไป
Let's go.
Buffalo ตุ้มตุ้ม ตุ้ม ดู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 โอ้โหมันเตะเตะ ไปนู่นเลยช้าง ไปหาเพื่อน นี่ดูดไปใหญ่เลย นู่นดิโอเค bye bye.